ตอนนี้กำลัง่เก็บงานอยู่นะครับยังไม่เสร็จ
ที ไม่อาจ แก้ความหลังที่พังยับไป
นี่นะครับ แปดนิ้วนะครับเฟดปลั๊ก
แต่กล้าให้ความมั่นใจ
เดี๋ยวเก็บงานข้างนะครับ แต่ว่าตู้เฟดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พร้อมเป็นคนใหม่เมื่อใจ
มีเสียงแล้ว
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกัน ตอนนี้กำลังเก็บงานอยู่ แฟกนะครับ แฟกออดิโอ มาเฟีย แหลมแฟกสี่ตัว
ดราม่าราคาแพง
นานมากอีกแล้วครับ
ไม่แพงแล้ว
แพงแค่ไหนก็ไม่แพงนะครับ ราคานี้กำลังดี ที่บอกว่าแพงขึ้น แพงตอนยังไม่เสร็จนะครับ พอเสร็จ เดี๋ยวจะดูสวยกว่านี้ ก็เออ ราคานี้โอเคไม่แพง
อันนี้อะไรเนี่ยแปดนิ้ว
อันนี้แปดนิ้วมาเฟียครับ เป็ดปักมาเฟีย สองคู่
วันเดียวเสร็จได้ด้วยเหรอ
นิดนึงนิดนึงนิดหน่อยนิดหน่อย <laughs>
มาเช้าเย็นกลับ
พร้อมลุยครับ พร้อมลุย